เหล็กม้วนกว่า สิบ ตันหล่นกีดขวางการจราจรค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ร้อยตำรวจโทยงยุทธ ขัตติยะ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รับแจ้งเหตุรถบรรทุกพ่วงทำเหล็กม้วนขนาดใหญ่หล่นกีดขวางการจราจร จึงประสานตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรบางสะพานออกตรวจสอบ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุบนถนนเส้นเพชรเกษมชายทะเล บริเวณช่วงทางโค้งก่อนถึงหน้าโรงเรียนบางสะพานวิทยา อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พบรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อยี่ห้อฮีโน่สีแดง ทะเบียน เจ็ดศูนย์ห้าห้าเก้าเก้า ประจวบคีรีขันธ์ มีสติกเกอร์หน้ารถระบุชื่อหจก ซี เค ที โลจิสติก พบเหล็กม้วนขนาดเล็กมินิคอยจำนวน สี่ ม้วนอยู่บนพ่วงอีกจำนวน แปด ลูก น้ำหนักรวมประมาณ สิบสอง ตันหล่นกระจัดกระจายบนพื้นถนน เจ้าหน้าที่รีบประสานรถยกเพื่อเร่งคืนผิวจราจร จากการสอบถามนายสุวัฒน์เผือกปล่องอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ชาวอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พนักงานขับรถเล่าว่าตนขับรถไปรับเหล็กม้วนขนาดเล็กจำนวนทั้งสิ้น สิบสอง ม้วน น้ำหนักรวมประมาณ สิบแปด ตันบรรทุกใส่รถพ่วง วิ่งออกจากบริษัทในเครือสหวิริยา เพื่อจะเดินทางไปส่งโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยอง เมื่อขับมาถึงที่เกิดเหตุด้วยความเร็วปกติประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เป็นทางโค้งหักศอกจู่ๆเหล็กม้วนที่บรรทุกมา แปด ลูก ได้ร่วงหล่นลงกระจัดกระจายเต็มถนน แต่โชคดีที่ไม่มีประชาชนขับขี่รถตามหลังมา จึงไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ นายอุดมสดใสในฐานะประธานชมรมขนส่งรถบรรทุกเหล็กบางสะพานกล่าวว่า สินค้าที่หล่นจากหลังรถพ่วงครั้งนี้เป็นเหล็กม้วนขนาดเล็กที่เป็นจำพวกสครับน้ำหนักประมาณม้วนละหนึ่งตันกว่าๆซึ่งขบวนการในการขนส่งเกิดจากโรงงานโดยตรง หมายความว่าได้ว่าจ้างผู้ประกอบการโดยตรง ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้น่าจะเกิดจากการรัดตึงที่ไม่ครบถ้วน ทำให้เวลารถเข้าโค้งสินค้าจึงมีการสไลด์ลื่นหลุดจากตัวรถ ซึ่งจะมีการสอบสวนสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง ระหว่างบริษัทผู้ประกอบการขนส่งกับทางบริษัทต้นทางอีกครั้ง เพื่อหาวิธีการร่วมกันว่าจะมีมาตรการในการจัดการป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปอย่างไร ซึ่งหลังเกิดเหตุได้มีการย้ำเตือนไปยังบริษัทต้นทางและผู้ประกอบการขนส่ง ให้ดูแลการรัดตึงสินค้าอย่างแน่นหนาก่อนออกจากโรงงาน ซึ่งทางชมรมก็ต้องมาทบทวนว่าสินค้าประเภทนี้ที่อยู่นอกเหนือมาตรฐานการขนส่ง และการควบคุมของทางชมรมจะมีการจัดระเบียบอย่างไรต่อไป